แค่ทำตาม ห้า ขั้นตอนนี้ก็สามารถพูดภาษาจีนเองได้ภายใน สาม เดือน จะต้องทำยังไงบ้าง มีวิธีอะไรบ้าง เดี๋ยววันนี้เราไปดูกันครับ大家好สวัสดีครับ วันนี้ทุกคนอยู่กับครูพี่ฑาม Chinesejibjib ครับ แล้ววันนี้เนี่ยเราอยู่กันในซีรีส์รอบรู้ภาษาจีนนั่นเองนะครับ เป็นซีรีส์ที่ครูพี่ฑามเนี่ยจะมาตอบปัญหาต่างๆนะครับ เกี่ยวกับการเรียนภาษาจีนนั่นเองนะครับ ซึ่งใน อี พี นี้เนี่ยเป็น อี พี ที่หนึ่ง เราจะพูดถึงเรื่องของ ห้า ขั้นตอนนะครับในการเรียนภาษาจีนด้วยตัวเองนะครับ แค่ทำตาม ห้า ขั้นตอนนี้เนี่ยก็สามารถพูดภาษาจีนเองได้ภายใน สาม เดือนนั่นเองนะครับ ต้องบอกก่อนเลยว่าถามว่ามันเป็นเรื่องยากไหมนะครับในการที่เราจะสามารถเรียนภาษาจีนตั้งแต่แรกมาความรู้แบบศูนย์เลยนะครับ เรียนจนไปถึงสามารถพูดได้เนี่ยนะครับถามว่า สาม เดือนจริงไหม คือ สาม เดือนจริงๆนะครับ แต่ว่ามันอยู่ที่ว่าเราเนี่ยอยากพูดได้ระดับไหนนั่นเองทุกคน คือการที่เราสามารถพูดภาษาจีนได้เนี่ยมันมีหลายระดับมากนะครับ ตั้งแต่ระดับแค่สื่อสารทั่วไปนะครับ ซื้อของขายของ หรืออยากจะแบบไปทำงานในองค์กรที่ต้องใช้ภาษาจีนอยู่ตลอดนะครับ ซึ่งระดับต่างๆเนี่ยก็ใช้เวลาในการฝึกภาษาจีนแตกต่างกันนั่นเองนะครับ ไปที่ขั้นตอนแรกของเรากันเลยนะครับ ขั้นตอนแรกเนี่ยคือเรื่องของเวลาเราอยากจะเริ่มเรียนภาษาจีนนะครับ จะต้องเริ่มจากพินอินก่อนเลยนั่นเองนะครับ หัวข้อแรกนะครับคือเรื่องของพินอินนั่นเองทุกคน พินอินนะครับเป็นเหมือนเสียงคาราโอเกะนะครับในการอ่านออกเสียงตัวอักษรภาษาจีนนั่นเอง ถ้าเราไม่รู้พินอินนะครับมันจะทำให้เราเนี่ยไม่สามารถออกเสียงไม่สามารถอ่านตัวอักษรจีนตัวนั้นๆออกได้นั่นเอง หรือว่าบางทีเวลาเราพูดประโยคภาษาจีนแบบนี้ทุกคนมันจะทำให้เราเนี่ยออกเสียงผิดนะครับ ออกเสียงเหิน ออกเสียงสูงต่ำไม่ถูกต้อง ยกตัวอย่างง่ายๆทุกคน อย่างเช่นเวลาเราอยากจะพูดคำว่า我爱你แบบเนี้ยนะครับ我爱你เนี่ยแปลว่าฉันรักคุณ แต่ถ้าสมมุติเนี่ยเราไม่แม่นเรื่องพินอินขึ้นมา เราอาจจะพูดเสียงเหินจาก我爱你เป็น我爱你นะครับ我爱你นี่กลายเป็นฉันชอบของมันชอบกินของมันเลยนะครับ แทนที่อยากจะสารภาพรักเนี่ยความหมายกลับกลายเป็นอย่างอื่นไปเลยนะครับ ซึ่งในภาษาจีนเนี่ยมีเหตุการณ์แบบนี้เยอะมากนะครับ ในการที่เราพูดผิดเสียงนิดเดียวออกเสียงผิดนิดเดียวความหมายเปลี่ยนไปคนละโยชน์เลยนั่นเองนะครับ ฉะนั้นนะครับใครที่กำลังอยากเริ่มเรียนภาษาจีนบอกเลยนะครับ จะต้องให้ความสำคัญกับการเรียนพินอินมากๆนั่นเอง ซึ่งครูพี่ฑามเนี่ยได้ทำเป็นคลิปซีรีส์สอนภาษาจีนพื้นฐานไว้เรียบร้อยแล้วนะครับ ชื่อว่าซีรีส์พูดภาษาจีนได้ภายใน ยี่สิบเอ็ด วันนะครับ ซึ่งในซีรีส์นั้นเนี่ยครูพี่ฑามได้ทำคลิปเกี่ยวกับการเรื่องของพินอินนะครับ วิธีการออกเสียงพินอิน พยัญชนะสระวรรณยุกต์นะครับ เหมือนกับภาษาไทยเลย ครูพี่ฑามทำคลิปไว้เรียบร้อยแล้ว ทุกคนอย่าลืมย้อนกลับไปดูกันก่อนนะครับ กดที่ตัว ไอ ด้านบนได้เลย ใครที่ดูอยู่ใน YouTube นะครับ ส่วนใครที่ดูอยู่ใน Facebook เนี่ยนะครับ เดี๋ยวครูพี่ฑามแปะลิงก์ตรงโพสต์ให้นะครับ กลับไปย้อนดูกันก่อนนะครับ เราจะต้องพยายามนะครับอ่านพินอินให้ออกให้ได้นะครับซึ่งคลิปที่ครูพี่ฑามสอนเนี่ยมันจะมีพินอินพยัญชนะนะครับสระวรรณยุกต์แล้วก็กฎต่างๆนะครับในการผสมคำนั่นเองถ้าทุกคนนะครับเรียนสี่คลิปนี้เนี่ยแน่นอนว่าจะสามารถอ่านพินอินได้ถูกต้องแน่นอนนะครับออกเสียงถูกต้องได้ทุกคำในภาษาจีนนั่นเองนะครับแล้วเราเนี่ยค่อยไปเริ่มต้นในขั้นตอนต่อไปหรือว่า step ถัดไปนั่นเองนะครับ ถัดมานะครับขั้นตอนที่สองเนี่ยคือเราจะต้องเขียนตัวอักษรจีนให้เป็นนั่นเองนะครับซึ่งวิธีการเขียนตัวอักษรจีนเนี่ยครูพี่ฑามได้ทำคลิปอธิบายวิธีการเขียนไว้เรียบร้อยแล้วนะครับสามารถกดลิงก์ตรงตัว i ด้านบนได้เลยนะครับไปดูคลิปวิธีการเขียนตัวอักษรจีนกันก่อนนะครับหรือถ้าสมมติด้านบนนะครับมันไม่ขึ้นสามารถกดลิงก์ข้างใต้ด้านล่างได้เลยนะครับอยู่ใน description แล้วใครดูอยู่ใน Facebook นะครับลิงก์เนี่ยอยู่ในโพสต์แล้วนั่นเองทุกคนตัวอักษรจีนนะครับหลายคนเห็นแล้วรู้สึกว่าโอ้โหมันยากมากมันเป็นปัญหาสำหรับการเรียนภาษาจีนมากนะครับหลายๆคนเนี่ยเวลาเจอตัวอักษรจีนปุ๊บจะรู้สึกเย้นะครับเพราะว่ามันเขียนยากนิดนึงนะครับแต่ถ้าเรารู้หลักการเนี่ยทุกอย่างจะง่ายขึ้นทันทีทุกคนหลักการแรกนะครับเวลาเราเขียนตัวอักษรจีนเนี่ยเราจะต้องเขียนลำดับขีดให้ถูกต้องนั่นเองนะครับสมองเราเนี่ยฉลาดทุกคนเวลาเราเขียนตัวอักษรจีนอะไรที่มันมีระบบนะครับทำแบบอย่างถูกต้องเริ่มเขียนจากเส้นขีดนี้ก่อนแล้วค่อยเขียนขีดนั้นเนี่ยสมองเราจะจำได้เร็วขึ้นและมันจะจำได้แบบยาวนานจำได้ตลอดไปนั่นเองนะครับฉะนั้นเทคนิคแรกคือเวลาเราเขียนตัวอักษรจีนให้พยายามเขียนนะครับให้ถูกนะครับเขียนลำดับขีดให้ถูกต้องนั่นเองซึ่งตัวอักษรต่างๆนะครับเราสามารถดูลำดับขีดได้ที่แอปพลิเคชัน strokes order นะครับเดี๋ยวครูพี่ฑามแปะลิงก์ข้างใต้ด้านล่างไว้นะครับทุกคนสามารถไปดาวน์โหลดกันได้เลยนะครับเวลาเราอยากจะเขียนตัวอักษรจีนตัวไหนให้เราพิมพ์พินอินเข้าไปในแอปพลิเคชันนี้นะครับหลังจากนั้นเนี่ยในแอปนี้นะครับมันจะขึ้นตัวจีนมาแล้วก็บอกลำดับขีดนะครับว่าต้องเขียนขีดไหนก่อนนั่นเองครับถัดมานะครับเวลาเราเขียนตัวอักษรจีนเนี่ยเราจะต้องรู้ด้วยนะครับว่าเราเนี่ยต้องเขียนแต่ละขีดเนี่ยเขียนยังไงนะครับซึ่งครูพี่ฑามเนี่ยได้ทำอธิบายไว้ในคลิปเรียบร้อยแล้วนะครับโค้งยังไงขีดลงมายังไงขีดตวัดยังไงนะครับถ้าเรารู้เนี่ยมันจะทำให้การเขียนตัวอักษรจีนแต่ละตัวเนี่ยง่ายมากยิ่งขึ้นนั่นเองนะครับฉะนั้นการจำตัวอักษรจีนใหม่ๆจะไม่ใช่เรื่องยากสำหรับเรานะครับอย่าลืมไปย้อนดูกันด้วยนะครับแล้วเดี๋ยวเราไปดูขั้นตอนถัดไปกันเลย ถัดมานะครับขั้นตอนที่สามเนี่ยให้เราเริ่มเรียนนะครับบทเรียนภาษาจีนด้วยตัวเองนั่นเองหลังจากที่เราเนี่ยเขียนตัวอักษรจีนไปแล้วอ่านพินอินแม่นแล้วนะครับเราสามารถซื้อหนังสือภาษาจีนมาเรียนด้วยตัวเองได้แล้วหนังสือเซตที่ครูพี่ฑามแนะนำนะครับคือหนังสือฮั่นหยู่เจียวเฉิงนั่นเองทุกคนเซตนี้นะมีทั้งหมดหกเล่มให้ทุกคนนะครับซื้อเล่มหนึ่งกันมาก่อนสามารถกดลิงก์ข้างใต้ด้านล่างได้เลยนะครับเดี๋ยวครูพี่ฑามแปะลิงก์ซื้อหนังสือไว้ให้ทุกคนวิธีการเรียนเซตหนังสือนี้นะครับก็คือในแต่ละบทเนี่ยเขาจะแบ่งแยกย่อยเป็น section ให้เราเรียบร้อยแล้วนะครับ เวลาครูพี่ฑามสอนนะครับเราจะเริ่มเรียนกันจากคำศัพท์ก่อนทุกคนนะครับดูว่าคำศัพท์แต่ละคำเนี่ยแปลว่าอะไรบ้างใช้ยังไงนะครับถัดมาให้เราเรียนบทสนทนานะครับดูว่าคนจีนเนี่ยเขาเอาคำศัพท์ที่เราเรียนไปเมื่อกี้นี้เนี่ยมาใช้กันแต่งประโยคยังไงบ้างคุยกันยังไงบ้างนะครับให้แปลบทสนทนาสำหรับใครที่เรียนด้วยตัวเองนะครับไม่มีคุณครูสอนเนี่ยเราไม่ต้องกลัวไม่รู้เรื่องนะครับเพราะว่าในหนังสือเนี่ยเขาจะมีแถมแผ่นซีดีมาให้นะครับเราสามารถเอาซีดีนั้นนะครับไปเปิดแล้วก็ฝึกฟังบทสนทนานั่นเองนะครับคนจีนเขาจะอ่านบทสนทนานะครับในบทนั้นๆให้เราฟังเราฟังแล้วเราก็ออกเสียงตามนั่นเองทุกคนนะครับได้ทั้ง เรียนคำศัพท์ใหม่ๆแล้วก็ได้ฝึกพูดไปในตัวด้วยนั่นเองนะครับทุกคนหลังจากเราเรียนบทสนทนาเสร็จปุ๊บนะครับเราค่อยมาเรียนเรื่องของไวยากรณ์นะครับถัดมามันจะมีไวยากรณ์นั่นเองทุกคนให้ดูว่าไวยากรณ์ที่สำคัญในบทนั้นๆเนี่ยมีอะไรบ้างนะครับใช้ยังไงต้องแต่งประโยคยังไงวางตำแหน่งตรงไหนนะครับแบบนี้เป็นต้นแล้วท้ายบทนะครับเขาจะมีแบบฝึกหัดท้ายบทให้เราทำนั่นเองให้เรานะครับทบทวนสิ่งที่เราเรียนไปทั้งหมดก่อนแล้วค่อยมาทำแบบฝึกหัดท้ายบทตรงนี้ทุกคนก่อนที่จะไปเรียนบทถัดไปเนี่ยให้เราคัดคำศัพท์นะครับของบทนั้นๆที่เราเรียนให้เรียบร้อยก่อนจำให้ได้แปลให้ได้ฝึกแต่งประโยคฝึกใช้ให้เป็นด้วยนะครับทุกคนพอเราเรียนเสร็จปุ๊บนะครับจบแต่ละบทปุ๊บนะครับเราก็ค่อยไปเรียนบทถัดไปนั่นเองทุกคนนะครับในระยะเวลาสามเดือนเนี่ยถ้าเราเรียนแล้วนะครับในหนึ่งเดือนเนี่ยเฉลี่ยเรียนสองครั้งต่อสัปดาห์เราอาจจะเรียนได้ประมาณนะครับอาทิตย์ละประมาณสองบทเรียนนะครับเดือนหนึ่งก็เรียนได้ประมาณแปดบทเรียนบอกเลยว่าเยอะมากนะทุกคนนะครับเยอะมากแปดบทเรียนนี่คือเยอะมากนะครับถ้าเวลาทุกคนเรียนเสร็จแล้วนะครับอย่าลืมเอาสิ่งที่เรียนไปเนี่ยมาฝึกใช้ฝึกแต่งประโยคฝึกพูดด้วยนะนะครับเพราะว่าสิ่งที่สำคัญมันไม่ใช่เรื่องของการเรียนแล้วแปลออกแต่มันคือเรื่องของการเราเรียนแล้วเราเอาไปใช้ได้หรือเปล่าเอาไปฝึกใช้นะครับเอาไปฝึกพูดนั่นเองนะครับแค่นี้นะครับสำหรับข้อที่สามแล้วเดี๋ยวเราไปดูเทคนิคข้อต่อไปกันเลยข้อที่สี่นะครับคือการฝึกพูดนั่นเองทุกคนบอกเลยว่าข้อนี้เนี่ยสำคัญที่สุดนะครับหลังจากที่เราเนี่ยได้เรียนประโยคต่างๆนะครับในหนังสือมาแล้วเรียนแต่ละบทเรียนมาเรียบร้อยแล้วเราต้องฝึกเอามาใช้จริงนะทุกคนโอเคไหมนะครับสิ่งที่จะสำลิดผลในการเรียนภาษานั่นคือเราเรียนแล้วใช้ได้จริงๆนะครับไม่ใช่ว่าเรียนแล้วอยู่แต่ในหนังสือนั่นเองทุกคนนะครับเทคนิคง่ายๆขั้นตอนแรกครูพยายามแยกย่อยออกมาเป็นอีกสามขั้นตอนย่อยนะครับวิธีแรกเนี่ยคือให้เราฝึกพูดกับตัวเองอันนี้นะครับเป็นสิ่งที่ง่ายที่สุดเพราะว่าเราสามารถเริ่มที่ไหนก็ได้เริ่มเมื่อไหร่ก็ได้ไม่เสียเงินด้วยทุกคนนะครับ เวลาเราเรียนอะไรมานะครับยกตัวอย่างง่ายๆถ้าเราเรียนวิธีการ ทักทายในภาษาจีนนะครับของฮั่นหยู่เจียวเฉิงบทที่หนึ่งบทแรกๆแบบเนี้ยในบทเรียนเขาพูดว่าหนีเฮานะครับหนีเจียวเฉิงมิงจือแบบเนี้ยแล้วก็ลองคุยกับตัวเองดูว่าโอเคนะสมมุติเราเป็นคนจีน你好你叫什么名字อ๋อ我叫汤我叫汤老师แบบเนี้ยนะครับแล้วก็ลองแบบนี้ก็ได้ลองสื่อสารกับตัวเองแบบนี้ก็ได้นะครับคือมันง่ายที่สุดแล้วเริ่มต้นที่ไหนก็ได้อยู่ที่ว่าทุกคนเนี่ยจะทำหรือเปล่านั่นเองนะครับข้อที่สองนะครับข้อถัดมาคือให้เราพยายามหาเพื่อนคนจีนนั่นเองใน Facebook นะครับมีกลุ่มหลายกลุ่มมากนะครับที่เขาเปิดเหมือนสอนภาษาจีนฟรีนะครับซึ่งในกลุ่มนั้นเนี่ยก็จะมีคนจีนอยู่เยอะมากที่เขาอยากจะเรียนภาษาไทยนะครับเราก็อาจจะลองแอดเพื่อนเข้าไปแล้วลองคุยกับเขาดูนะครับว่าเดี๋ยวเราสอนภาษาไทยให้แล้วให้เขาสอนภาษาจีนให้เรานะครับฝึกพูดฝึกแลกเปลี่ยนนะครับทักษะในการเรียนภาษาต่างๆกันนะครับฝึกแลกเปลี่ยนวัฒนธรรมต่างๆกันได้ฝึกพูดด้วยได้ทั้งเพื่อนด้วยนะครับอันนี้ฟรีเหมือนกันนะครับเอาไปลองดูกันได้นะครับและข้อสุดท้ายข้อที่สามนะครับในการฝึกพูดเนี่ยอันนี้เนี่ยดีที่สุดนะครับก็คือการหาเหล่าชื่อหรือว่าหาคุณครูให้กับตัวเองถ้าใครมีคุณครูสอนภาษาจีนอยู่แล้วนะครับก็พยายามคุยกับเขาเยอะๆถ้าใครยังไม่มีนะครับก็ลองหาดูนะครับหาง่ายๆเดี๋ยวครูพี่ยามแนะนำเว็บไซต์นะครับเป็นเว็บไซต์ italki นั่นเองในเว็บไซต์นี้นะครับใช้สำหรับการหาติวเตอร์นะครับออนไลน์ที่เป็นคุณครูสอนภาษาจีนนั่นเองนะครับเราสามารถหาคุณครูได้นะครับแล้วก็ลองสามารถนัดเรียนกับเขาได้ว่าเราอยากจะเรียนเมื่อไหร่นะครับอยากจะเรียนหัวข้ออะไรอยากจะฝึกพูดเรื่องอะไรแบบนี้เราสามารถคุยกับติวเตอร์ของเราได้ทั้งหมดเลยนะครับแล้วบอกเลยว่าราคาประหยัดสุดๆนั่นเองนะครับทุกคนสามารถกดลิงก์ข้างใต้ด้านล่างได้เลยเดี๋ยวครูพี่ยามใส่ลิงก์ไว้ให้นะครับหรืออาจจะหาถ้ามีคุณครูอยู่แล้วนะครับก็ให้ฝึกพูดกับคุณครูให้มากขึ้นพยายามพูดภาษาจีนกับคุณครูให้มากขึ้นนั่นเองนะครับการพูดภาษาจีนเนี่ยมันไม่ใช่ว่าเราเรียนแล้วแล้วเราไม่พูดเราจะเก่งขึ้นมาได้นะครับถ้าเราเรียนแต่ในหนังสือเราไม่ได้เคยไม่เคยฝึกพูดเลยเนี่ยมันยากมากที่เราจะสามารถพูดได้คล่องพูดได้เก่งนั่นเองนะครับอันนี้มันอยู่ที่เรื่องของประสบการณ์ยิ่งพูดเยอะยิ่งเก่งไวฉะนั้นนะครับทุกคนพยายามทำพยายามฝึกฝนให้ได้อย่างต่อเนื่องอย่าหยุดนะครับและครูพยายามเชื่อว่าทุกคนจะสามารถพูดภาษาจีนได้คล่องแน่นอนถ้าทำอย่างต่อเนื่องนั่นเองแล้วเดี๋ยวเราไปดูนะครับขั้นตอนสุดท้ายของเรากันขั้นตอนที่ห้านั่นเอง ซึ่งขั้นตอนสุดท้ายนะครับก็คือขั้นตอนที่ห้านะครับ ก็คือการสอบวัดระดับภาษาจีนนั่นเองทุกคน หลังจากที่เราเรียนภาษาจีนมาประมาณ สาม เดือนแล้วเนี่ยให้เราไปลองสอบวัดระดับดูนะครับ การสอบวัดระดับในภาษาจีนเนี่ยเราจะเรียกว่า เอช เอส เค หรือว่าฮั่นหยู่ฉุยผิงเข่าชื่อนะครับหมายถึงการสอบวัดระดับภาษาจีนนั่นเองนะครับ มีทั้งหมด หก ระดับนะครับ ในแต่ละระดับเนี่ยส่วนใหญ่เขาจะแบ่งออกเป็น สาม part นะครับ ก็คือ part การฟังนะครับ การอ่านแล้วก็การเขียนนั่นเองทุกคน เราควรที่จะสอบติดเอาไว้นะครับ เพราะว่าเวลาเราจะไปเรียนต่อขอทุนเรียนต่อที่ประเทศจีนนะครับ หรือว่าอยากจะทำงานในองค์กรที่ต้องใช้ภาษาจีนเนี่ย ส่วนใหญ่นะครับเขาจะขอใบคะแนนพวกนี้นั่นเองนะครับ ถ้าเราจะไปเรียนต่อเนี่ยส่วนใหญ่เราต้องสอบ เอช เอส เค ระดับ สี่ ถ้าอยากจะทำงานในองค์กรที่ใช้ภาษาจีนต้องสอบ เอช เอส เค ระดับ ห้า นั่นเองนะครับทุกคน หลังจากที่เรียนมาแล้วก็พยายามเตรียมตัวฟิตนะครับ อ่านคำศัพท์แล้วก็ลองไปสอบดูนั่นเองทุกคน ใครที่อยากสอบ เอช เอส เค หรืออยากรู้เรื่องของการสอบ เอช เอส เค นะครับ อย่าลืม subscribe แล้วก็กดติดกระดิ่งให้กับครูพี่ฑามไว้นั่นเองนะครับ เดี๋ยวคลิปหน้าๆเนี่ยครูพี่ฑามจะมาอธิบายเทคนิคต่างๆในการสอบ เอช เอส เค แต่ละระดับนะครับ แล้วก็อธิบายปัญหาหรือคำถามต่างๆนะครับ ตอบปัญหาคำถามต่างๆ เกี่ยวกับการสอบ เอช เอส เค ด้วยนั่นเองนะครับ อย่าลืมกดติดตามกันไว้นั่นเองทุกคนนะครับใครที่อยากเริ่มเรียนภาษาจีนนะครับ อย่าลืมกดติดตามช่องทางโซเชียลมีเดียต่างๆของครูพี่ฑามกันด้วยนะครับ ชื่อทุกช่องทางนะครับ ชื่อเดียวกันหมดครูพี่ฑาม เค อาร์ ยู พี ที ไอ เอ็ม อี นะครับครูพี่ฑามนั่นเองนะครับ เริ่มต้นจากที่ช่องทางแรกก่อนเลยช่องทาง Facebook นะครับ อันนี้เนี่ยมีไว้สำหรับการไลฟ์สดสอนภาษาจีน แล้วก็ไลฟ์สดติวข้อสอบตอบปัญหาต่างๆ เกี่ยวกับการสอบ เอช เอส เค นั่นเองนะครับ บอกเลยว่าพลาดไม่ได้ ช่องทางถัดมานะครับคือช่องทาง ไอ จี นั่นเอง ไอ จี นะครับครูพี่ฑามจะมีการเอาไว้ใช้ตอบปัญหาตอบคำถามต่างๆ เกี่ยวกับการเรียนนะครับภาษาจีนแล้วก็การสอบ เอช เอส เค นั่นเองนะครับเวลาทุกคนมีปัญหามีคำถามอะไรนะครับ สามารถ ดี เอ็ม ถามครูพี่ฑามได้ตลอดเลยนั่นเองในช่องทางนั้นนะครับ ช่องทางถัดมานะครับก็คือช่องทาง YouTube แบบนี้นะครับจะมีคลิปสอนภาษาจีน คลิปติวข้อสอบ เอช เอส เค แล้วก็ตอบปัญหาต่างๆ เกี่ยวกับคำถามต่างๆนะครับในการเรียนภาษาจีนแล้วก็การสอบ เอช เอส เค นั่นเอง ใครไม่อยากพลาดกดติดตามกดติดกระดิ่งเอาไว้ด้วยนะครับ แล้วก็ช่องทางสุดท้ายนั่นคือช่องทาง TikTok นั่นเองนะครับ ในช่องทาง TikTok เนี่ยครูพี่ฑามจะลงคลิปนะครับในการฝึกพูดภาษาจีน เวลาครูพี่ฑามพูดแบบนี้ให้นักเรียนทุกคนพูดตามแบบนั้นนะครับ ใครอยากฝึกพูดบอกเลยว่าพลาดไม่ได้ อย่าลืมนะครับ กดติดตามกันด้วยช่องทางโซเชียลมีเดียต่างๆของครูพี่ฑามนะครับสำหรับใครที่กำลังอยากเริ่มเรียนภาษาจีนอยู่นะครับ บอกเลยว่าพลาดหนังสือเล่มนี้ไม่ได้ ตอนนี้เนี่ยครูพี่ฑามเปิดขายหนังสือภาษาจีนพื้นฐานหนึ่งนะครับ ซึ่งในหนังสือเล่มนี้เนี่ยเราจะมีเนื้อหาตั้งแต่ภาษาจีนเบสิกที่สุดเลยนะครับ คือเรื่องของพินอิน วิธีการเขียนตัวอักษรจีนนะครับ แล้วก็ประกอบไปด้วยบทสนทนาในชีวิตประจำวันที่ทุกคนนะครับ เรียนแล้วเอาไปใช้ได้เลยจำแล้วเอาไปพูดได้เลยนั่นเองครับ ยกตัวอย่างเช่นการซื้อของขายของต่อรองราคานะครับ หรือว่าจะเป็นเรื่องของการแนะนำตัวเอง หรือบทสนทนาชวนคุยคนอื่น หรือว่าบทสนทนาจิปาถะทั่วไปนะครับ บอกเลยว่าพลาดไม่ได้สำหรับใครที่กำลังเริ่มเรียนภาษาจีนอยู่นะครับ ใครที่สนใจหนังสือนะครับ สามารถแอดไลน์แอดข้างใต้ด้านล่างได้เลย พิมพ์เพิ่มเพื่อนว่า kruptime นะครับ แอท ครูพี่ฑามหรือว่าสแกน คิว อาร์ code ก็ได้นั่นเองครับ ทุกคนนะครับสามารถเลือกซื้อแค่หนังสืออย่างเดียวหรือว่าเลือกซื้อหนังสือพร้อมคอร์สเรียนเลยก็ได้นั่นเองนะครับ ใครสนใจนะครับแอดไลน์แอดแล้วก็ทักมาบอกครูพี่ฑามได้เลยนั่นเองครับ แล้วเดี๋ยวคลิปหน้านะครับ เดี๋ยวเราจะมาพูดกันต่อเรื่องของวิธีการจำตัวอักษรจีนนั่นเองนะครับ บอกเลยตัวอักษรจีนเนี่ยเป็นเรื่องยากมากๆนะครับ ใครไม่อยากพลาดอย่าลืมนะครับ กด subscribe กดติดกระดิ่งให้กับครูพี่ฑามด้วยนะครับ แล้วเจอกันคลิปหน้าครับ